สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง วันนี้น้ำคลองชลประทานมาแล้วก็ เก็บพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งบรรยากาศ รถลม เบิ่งการหาอยู่หากินของพี่น้องของเราพี่น้อง มีน้ำแล้วก็ มีป่าบ่เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ น้ำมาแล้วน้ำคลองชลประทานเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง มาเช็คว่า ร่องดักปลาถึงน้ำไม่เป็นใด ปลาน้ำไม่มันสิงามบ่ รุ่นพี่น้อง เอามาเบิ่ง อันใดจะไปปล่อย โทษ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  อืม มาดูปลาน้ำใหม่พี่น้อง นี่ครับ รุ่นไปน้ำกันพี่น้อง ว่าเขาวิ่นบ่ ว่ามีหยังเด็ดเด็ด สวยๆ นี่ครับน้ำมาจากปลาเขาจะถือน้ำใหม่มาจากลำห้วยพี่น้อง น้ำมาเบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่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 ง มาพี่น้อง สวยงาม นี่แหละครับ ของหาอยู่หากินพี่น้อง ปลาซิวปลาซิว พี่น้องบรรยากาศ นี่แหละลำห้วยอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาเลยพี่น้องนี่เคยเห็นสะพานโบราณบ่พี่น้องนั่นน่ะ น้ำมือจกเบิ่งกันนะพวก เมื่อพี่น้องมือไฟกันมาเบิ่งน่ะ บ่น่ะปลาซิวสวยๆพี่น้องบ่น่ะ มันมันนี่บ่กินพี่น้องจะไปปล่อยเก็บหอยเฉลี่ยไว้เฮา หอยเฉลี่ยสิกลายพันธุ์นะครับปลาซิวสวยๆเอาไปหมก บ่น่ะเออปลาขาวหน้า สวยงามพี่น้อง ตามนั้นพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามช่องเกษตรหมูพอเพียงเจ้าสาระล่าลูนะหลากหลายปูก็มี นะครับปลาสวยๆคนปลาสูตรก็มีปลาสูตรปล่อยกับพุ่น
ไปสวนผมแล้ว
น้อยมันไปกินปลาน้อย
มันกินโลด
เอ้ย พุ่นนะพี่น้อง ปูก็ปล่อยบ่เบา อะไรปลาขาวมันจกปลาขาวหน้ากันกัน อู้ปลาสูตรก็มีพี่น้อง สวยงามสวยงามวันนี้จะไปปล่อยได้พี่น้อง นี่ครับในลำห้วย แบบสะพานแบบโบราณพี่น้องเอิ้นสมัยก่อนก็เอิ้นครัวก็ บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ตาย
นะไปแล้วไปปล่อยปลาได้พี่น้องปลาที่ตายสวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง